มือลักดั่งใจ ลูเซียเป็นเด็กสาวที่มีหน้าตางดงาม และยังเป็นยอดอัจฉริยะ โดยเวทมนต์ประหลาดประหลาดๆมากมายที่ไม่มีใครเคยเห็น ไม่มีใครเลียนแบบได้ทำให้เธอเป็นที่กล่าวขวัญถึง แต่แม้ชื่อเสียงของเธอจะมีมากเพียงใด แต่พี่ชายของเธอกลับมีชื่อเสียงมากกว่าที่เธอมีอยู่ซะอีก กริมมัวคัมภีร์เวทมนต์ที่ลูเซียพกติดตัวเอาไว้เสมอ ที่มาของเวทมนต์ประหลาดมากมายที่พันแปลหมื่นผันเป็นคนเขียนขึ้น ด้วยความที่ลูเซียยังเป็นศิษย์รักของผู้อำนวยการสถาบันเวทมนต์เซบรูเดียทำให้หลายๆ คนไม่อยากจะมีปัญหากับเธอเสียเท่าไหร่ ชื่อเสียงของพันแปลหมื่นผันในสถาบันเวทมนต์โด่งดังยิ่งกว่าอาร์คโรแดง ไม่ว่าด้านความเนื้อหอม หรือด้านความเคารพนับถือ ลูเซียเป็นน้องสาวบุญธรรมของพันแปลหมื่นผัน แต่หลังจากบรรลุนิติภาวะ เธอก็ยกเลิกระบบลูกบุญธรรม และกลับไปใช้นามสกุลเดิมอย่างโรจิเย เพื่อหวังจะแต่งงานกับใครในอนาคต แต่คนภายนอกกลับมองว่า เธอแค่เป็นน้องสาวที่ติดพี่ชายมากๆเท่านั้น แต่ในกลุ่มห้องทดลองของลูเซียรู้ว่า เธอมีรักในตัวพี่ชายแบบชายหญิง ไม่ใช่พี่น้อง ซึ่งเพื่อนร่วมห้องทดลองของลูเซีย เธอได้บอกลูเซียว่า ฉันไม่ค่อยสนใจพวกไม้เท้าหรอก แต่ถ้าเป็นเรื่องของพี่เธอก็พอสนอยู่ ซึ่งเพื่อนร่วมห้องทดลองยังคิดอีกว่า ถ้าได้พี่ชายเธอก็จะได้น้องสาวสุดน่ารักยอดอัจฉริยะมาเป็นน้องสาว ซึ่งเหยียบกับระเบิดเต็มๆทำเอาลูเซียจ้องด้วยหางตาและบอกว่า เรื่องที่จะคว้า leader ของเรา ถ้าเลือกตกยางออกก็อย่ามาเสียใจทีหลังนะ